I love my life because my life is
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมมังกร โง่ๆนะครับ ผมก็ไปปั๊มเวลมาสักนิดนึงครับ ไปแอบเล่นมันสักนิดนึง ก่อนจะมาเล่นให้ดูครับ มันแค่เกมมังกรให้ฟักไข่ก็ไปต่อสู้นี่แหละครับ ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ นี่เราก็จะเข้าเกมเลยนะครับ นี่ผมก็ไปเล่นมันสักนิดหนึ่ง เออ ผมก็ไปเล่นมันสักนิดนึงอ่ะ ผม ผมก็ไปแอบเล่นมันสักนิดนึงอะครับ โคตรนิดนึงนะครับ มันช่างนิดนึงซะเหลือเกิน นี่ครับ เล่นมาสักนิดนึงเวลสิบเจ็ด เวลยี่สิบเจ็ดเว้ย มังกรผมก็โคตรน้อยเลยครับ ดูครับ มังกรโคตรน้อย นี่นะครับ นี่ก็มีหลายเกมเลยนะครับ มีหลายมังกร มีมังกรหลายตัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สังเวียน นี่ผมก็กำลังผสมพันธุ์มังกรอยู่ เกมมันก็จะเป็นแบบผสมพันธุ์ให้ผสมพันธุ์มังกร แล้วก็ฟักไข่มังกร ก็มาเก็บไว้ในถ้ำ นี่ตอนนี้ผมก็กำลังผสม อยากได้ตัวนี้มากเลย ผมก็ลอง กดไปที่วิธีผสมพันธุ์ เจอไม่ใช่ วิธีผสมพันธุ์แล้วก็กดที่ผสมพันธุ์นะครับ ผมก็กดนะครับ มันเลือกให้แบบนี้นะครับ เซตนี้มันบอกน่าจะได้ แล้วผมผสมพันธุ์ไปทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมง ตอนนี้คือสี่ชั่วโมงครับ ผมว่าจะไปเล่นสัก ไม่กี่ตาหรอกครับ เออ ก็ลองเล่นดูแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็กำลังจับเซตแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะผิดผิดตัว เออ มังกรเยอะเกินครับ เรียกไม่ถูก นี่ครับ มังกรค่อนข้างเยอะเลย แล้วผมจะเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ มันเพิ่มเลือดตัวเองได้ เพิ่มเลือดให้คนอื่นได้ นี่ครับ ผมจะโค้งโจมตีเป็นลมดีกว่า โอ้โห แรงเลยนะครับ นั่นนะครับ นี่ครับ มันสามารถทำอย่างนี้ได้ ตายไปก่อนนะครับหนึ่งตัว แต่ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะยากเอาการเลยนะครับ โอ้เกือบตายนะครับจังหวะนี้ มันเล็งกับตัวนี้นะครับ งั้นใช้นี่เลยเพื่อความปลอดภัย มันคือ Dimension Slash นี่ครับ ตอนนี้ตัวเราก็โดนโจมตีแล้ว นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเชิงเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเพื่อนผม ไปดูเลยครับ เออ ค่อนข้างกากอะครับ เออ เทพครับ นี่เป็นแค่ทำผสมพันธุ์เลเวลหนึ่ง โอเคนะครับ ปิดคลิปไว้แล้วครับ